สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องตอนเช้านะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็พามาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับเนาะ หม่องเลี้ยงงัวตอนเช้าๆ นะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักงัวไผเป็นงัวไผเลยพี่น้องเอ้ย ไปนะ เต็มท่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ควายก็มีนะครับเด้อ ควายก็มี งัวก็หลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในทุ่งนาตอนเช้าๆ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก แผนกทำความสะอาดทุ่งนานะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศของคนเลี้ยงงัวฝากพี่น้องตอนเช้าๆ นะครับเนาะ จักงัวเจ้าหลายเจ้าเนาะครับเนาะ มาเลี้ยงนำกันก็ม่วนอยู่ ม่วนอยู่ มาเลี้ยงงัวนำกันหลายๆ เจ้าเนาะครับเนาะ นั่งคุยกันโซเลกันยามในฮ่มไม้ติครับ <laughs> ความสุขของคนเลี้ยงสัตว์ก็ประมาณนั้นแหละ มันเป็นงานที่บ่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นงานที่บ่แล้วเด้ งานหมู่นี้ เฮาต้องเฮ็ดซุมื้อเนาะครับเนาะ บ่มีวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ดอก งานแบบนี้นะ เฮาต้องเข้าใจ เพราะว่าไอ้ผู้สิเลี้ยงงัวเลี้ยงนี่ได้ต้องมีใจมักเด้ คันใจบ่มักก็เลี้ยงบ่ได้นะครับเนาะ มันเป็นงานค่อนข้างยากเติบอยู่ ก็บ่ถึงกับยากแฮงนะครับเนาะ คันเฮาเฮ็ดถูกตามระบบเนาะ ลุงใหญ่ก็พาเบิ่งบรรยากาศในทุ่งนาตอนเช้าๆ ครับ นี่นะ เก็บบรรยากาศ ตอนเช้าๆ มาเฮาก็พากันเอางัวออกล่ามเนาะครับเนาะ แต่ผมปล่อยให้กินเนี่ย งัวผมก็ค่อนข้างอยู่หม่องนี้มันบ่ค่อยย่างเนาะครับเนาะ งัวน้อยเกิดใหม่ครับ งัวน้อยเกิดใหม่เนี่ย <laughs> สมาชิกใหม่เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่แหละ คันเห็นเพิ่นเกิดใหม่จั่งซี้ เจ้าของก็มีความภูมิใจเนาะครับเนาะ ผลผลิตเฮาปีนี้ เฮานับเอาตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนั้น ประมาณนั้น ปีนี้ได้จักโตเนาะ ปีนี้ได้โต เพิ่นก็สินับประมาณนั้นนะ เพิ่นก็เพิ่มมาทุกปี ทุกปีเนาะครับเนาะ นั่นแหละก็คือความสุขของเพิ่น ถึงว่างัวสิบ่มีราคา คันเพิ่นเห็นเป็นงัวน้อยออกมาจั่งซี้ เพิ่นก็มีความสุขในใจของเพิ่นอยู่ สำหรับคนเลี้ยงงัวเนาะ ลุงใหญ่พาเบิ่งบรรยากาศ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ แค่นี้แหละ พาเลาะตามท่งตามท่า ซั่นดอกว่า